ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออารัตยังไงผีตกเขียวแข้งวัย 17 ปีโคลัมเบีย แฟนบอลห่วงจะเป็นนิวการ์นาโชซะอย่างนั้น เมื่องานนี้สโมสรแมนยูแอบไปเล็งเห็นบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางด้านของคริสเตียนโอรอนสโกผู้เล่นวัย 17 ปีจากสโมสร ฟอนตาเบรซาในซีรีส์บีบราซิล โดยการรายงานข่าวจากทางด้านของปีเป้ซีเอราผู้สื่อข่าวโคลัมเบียในครั้งนี้ บอกว่าโอรอนสโกนั้นเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับ แผนการเตะให้กับทางทีมชาติมาหลายระดับสโมสรเยาวชนนะฮะ ปัจจุบันอยู่ U17 ปี สวมปลอกแขนกัปตันทีม โดยเมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาพาทีมโคลัมเบียเข้าชิงแชมป์คอนเมโบ 2025 แต่ก็ได้แค่อันดับ 2 อย่างไรก็ตามความโดดเด่นของเขาทำให้ทัพปีศาจแดงตกเขียว สู่โอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับความหวังในการปั้นสู้โคตรแข้งในครั้งนี้ โดยสัญญาจะมีผลอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 รอให้นักเตะอายุ 18 ปีเต็มซะก่อนนะในช่วงตลาดเดือนกรกฎาคม โดยแมนยูเองช่วงหลังเนี่ยลุยตลาดละตินอเมริกันบ่อยครั้ง อย่างซัมเมอร์นี้เอาแบ็กซ้ายจิเอโก้บาเรออนจากเซโรเปอร์เตนโยในปารากวัยแบบตกลงล่วงหน้าตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งความกังวลใจของแฟนบอลก็มีแค่กลัวว่าจะเป็นตกเขียวแข้งละอ่อน จากละตินมาแบกความคาดหวังฐานะแข้งแมนยูอาจจะลงเอยไม่สวยอย่างอาเดอันโดกานาโชที่เวลานี้ไปปิวที่เชลซีแล้วไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นห่วงแต่ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าพอมาจริงๆแล้ว อาจจะเก่งก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลใจไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารันยังไงแมนยูหวนสนคว้าตัวเบรดเวต เสริมเกมรับในช่วงปีใหม่นะ โดยแมนยูตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของเจอราร์ดเบรธเวตโดยหวังที่จะดึงมาเสริมแนวรับกันอีกครั้ง และคาดกันว่าจะยื่นข้อเสนอในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยคาแรคออฟไซด์สื่ออังกฤษออกมาเปิดเผยว่าแมนยูเองนั้น เตรียมที่จะกลับไปให้ความสนใจในดีลของ เจอราร์ดเบรธเวตปราการหลังของเอเวอร์ตันอีกครั้ง และก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญของทัพปีศาจแดงในแผนงานปี 2026 โดยจะยื่นข้อเสนออยู่ที่ประมาณราว 60-70 ล้านปอนด์โดยที่ลิเวอร์พูลและก็อีก 2 สโมสรในพรีเมียร์ลีกอาจจะกระโดดเข้าร่วมวงในการที่จะคว้าตัวนักเตะวัย3ปีรายนี้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้แมนยูนั้นจะแสดงความสนใจมากที่สุดในเวลานี้ โดยก่อนหน้านี้แมนยูเองก็เคยที่จะพยายามยื่นข้อเสนอ ในการขอซื้อตัวเซนเตอร์ฝั่งซ้ายมาแล้ว โดยที่สกายสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าเอเวอร์ตันเองนั้น ปฏิเสธข้อเสนอประมาณ 50 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ทั้งนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดของคาแรคออฟไซด์ก็ยืนยันแล้ว ว่าดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้มีความปรารถนาที่จะเล่นให้กับสโมสรชั้นนำในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยสำหรับแมนยูปีที่แล้วได้เซ็นสัญญากับกองหลังตัวกลางรายใหม่หลายรายในช่วงหลัง โดยได้เรนนี่โยโร มัชไทเดริก และก็เอเดนเฮเฟนมาร่วมทีมเมื่อช่วงปีที่แล้ว เมื่องานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ น่าสนใจไม่ใช่น้อย เจอราร์ดเบรธเวตนะครับผม ถ้าได้มาก็ดีเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ดูแล้วคงจะไม่ได้ง่ายๆนะเมื่อซิเมโอเน่ระบุว่าอัลวาเรสคนนี้ข้าหวงนะเมื่องานนี้เตียโก้ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของแอตมาดริดนะฮะออกมาดับกระแสเรื่องพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอกองหน้าของอูเลียนจูเลียนอัลวาเรสเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพบอกว่าดาวเตะรายนี้ทั้งรักทั้งหวงนะโดยอัลวาเรสเพิ่งทำแฮตทริกให้กับตารามีแชงแซงเชือดราโยบาเยกาโนสุดมันในช่วงท้ายเกมไป 3-2 เมื่อวานนี้และก็สร้างบรรยากาศที่ดีแก่ห้องแต่งตัวในครั้งนี้งานนี้เอลโซโรนะครับผมจึงต้องกล่าวยกย่องแข้งชาวเชนไตทั้งย้ำว่านักเตะคนดังกล่าวนั้นไม่ได้มีไว้ขายฮูเลียนอัลวาเรสคือผู้เล่นที่เรียกว่าดีที่สุดที่เรามีการเปิดปากผ่านทางด้านของเดียเรโออาร์สโดยเราจำเป็นต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีอีกหลายปีข้างหน้ายังคงแอตเลติโกในครั้งนี้นะเราต้องช่วยเขาให้เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมณตอนนี้อัลวาเรสนั้นเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและก็บาเยิร์นมิวนิกมาก่อน ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์ 2025 จะปิดฉากลงซึ่งทั้งสองค่ายนั้นไปคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักและก็นิโคลัสแจ็กสันเสริมตามลำดับในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้นะผมทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลก็สนใจนะฮะแมนยูก็แอบสนใจอยู่เล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่าไม่กล้าแสดงออก เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงใครโดนบ่อยที่สุด100ประตูของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับแมนยูเมื่องานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสทำไปครบ100ประตูให้กับแมนยูในทุกรายการหลังเกมที่ชนะเชลซีไป 2-1 โดยที่เรียกว่ายิงมากสุดใส่อาร์เซนวิลล่าไป7ลูกพร้อมกับสถิติแฮตทริกและก็การเข้ากวนกองกลางพรีเมียร์ลีกเลข3หลักในขณะนี้หลังจากที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสทำลูกที่100ของตนเองกับการเล่นให้กับแมนยูในทุกรายการในเกมที่ชนะเชลซีไป 2-1 ล่าสุดเจ้าตัวเองก็ได้รับการของที่ระลึกสุดพิเศษจากสโมสรที่เป็นรูปรวมการทำทั้งสิ้น100ประตูที่ผ่านมาในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงของเจ้าตัวสำหรับ100ประตูของบรูโน่กับแมนยูมาจากในเกมพรีเมียร์ลีก64ลูก FA คัพ 10 ประตูและก็ลีกคัพ 4 ลูกและก็เกมถ้วยยุโรป 22 ประตูจากการลงเล่นรวมแล้ว 296 นัดและก็โอกาสในพิเศษนี้เราก็จะขอพูดถึงเครดิตจากประตูจำนวนตัวเลข 3 หลักที่ว่านี้กันสักหน่อยนะโดยหากวัดกันที่ความจำนวนประตูเพียงแค่อย่างเดียวต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าคือทีมที่บรูโน่เจาะตาข่ายได้มากที่สุดเพราะเขายิงใส่อีกฝ่ายได้มากถึง7ลูกจากการเจอกัน12 ครั้งฐานะนักเตะของฝั่งแมนยูรองลงมาก็คือเอเวอร์ตันเลสเตอร์ซิตี้และก็บรีดยูไนเต็ดที่จำนวน6ลูกเท่ากันอย่างไรก็ตามหากวัดแบบค่าเฉลี่ยและก็นับเฉพาะคู่แข่งที่เขาเจอด้วยอย่างน้อย5นัดในลีก ก็จะเป็นรีดนะฮะก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่เจ้าตัวนั้นถูกโฉลกมากที่สุดแล้วเพราะที่เขายิงใส่อีกฝ่ายได้6ลูกนั้นมันมาจากการเจอกับ6เกมหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยนัดละ1ประตูเลยต่างจากเอเวอร์ตันกับพนักของรีดที่เกิดขึ้นจากการดวลกัน13เกมกับ12หนตามลำดับโดยที่บรูโน่ยังไม่เคยแพ้ยุงทองเลยซ้ำไปแบ่งเป็นการชนะไป4เกมกับเสมอไป2หน จนถึงตอนนี้แล้วบรูโน่สามารถทำแฮตทริกนี้ให้กับแมนยูได้ 2 เกมด้วยกัน โดยที่หนแรกนั้นเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ 14 สิงหาคมปี 2021 ที่เขาช่วยให้ทีมถล่มทางด้านของลีดเละเทะไปถึง 5-1 ส่วนครั้งที่ 2 ก็คือเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่เขาพาแมนยูเองนั้น ไปเปิดบ้านทุบเรอัลโซซิดาด 4-1 เมื่อวันที่ 13 มีนาคม โดยผลงานจากนัดล่าสุดทำให้ถ้านับตั้งแต่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกและนั้นบรูโน่ก็ถือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางคนที่ 8 เท่านั้นที่มาจากทีมระดับพรีเมียร์ลีกและก็ยิงในทุกรายการได้เป็นอย่างน้อย 100 ประตูตามการรวบรวมข้อมูลของ Transfer Market เว็บไซต์แนวข้อมูลของวงการลูกหนังที่เกิดขึ้นนอกจากนี้แล้วในจำนวน 8 คนที่ว่ามานั้นทางด้านของฝั่งบรูโน่เองก็คือมิดฟิลด์ที่ยิงแต่หลัก 3 หลักได้เร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยเขาแพ้แค่แมทธิว เรอซิเย่ตำนานดาวเตะจากเซาท์แฮมป์ตันเพียงแค่คนเดียวหลังจากที่เรอกอชเคยยิงลูกที่ 100 ของตนเองลงเล่นเป็นนัดที่ 216 ให้กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันในครั้งนี้เพิ่มเติมมาแล้ว โดย 8 กองกลางที่ยิงให้กับสโมสรจากพรีเมียร์ลีกได้อย่างน้อย 100 ลูกจากทุกรายการไม่นับสมัยใช้ชื่อดิวิชั่น 1 นั้นก็จะมีแมทธิว เรอซิเย่ 216 ประตู บรูโน่ เฟอร์นันเดส 296 ประตู พอล สโค 371 ประตู เควิน เดอบรอย 381 ประตู แฟรงค์ แลมพาร์ด 430 ประตู สตีเวน เจอราร์ด 448 ประตู ไรอัน กริก 469 ประตู และก็แกรี่ สปีช 637 ประตูในครั้งนี้เรียกว่าถล่มยับไม่นับญาติกันเลยทีเดียวบรูโน่ เฟอร์นันเดสเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงแมนยูมีตัวเลือกเพิ่มเติมเมื่อท็อปโมเลอร์กุนซือแฟรงก์เฟิร์ตแบะท่าสนคุมผีแดงนะเมื่องานนี้ก็มีข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเกี่ยวกับกุนซือดิโน่ท็อปโมเลอร์โค้ชทีมไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งนี่ก็เป็นอีกข่าวที่เขียนขึ้นมาเหมือนกันว่าทางด้านของทางโค้ชไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยว่าเขาสนใจที่จะรับงานคุมทีมแมนยูเนื่องจากว่าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงมาตั้งแต่สมัยเด็กอีกแล้วในขณะนี้แมนยูเองตกเป็นข่าวพร้อมมองหากุนซือคนใหม่อีกรอบนะฮะเนื่องจากว่าบริเวณอาโมริมได้สร้างผลงานไว้อย่างน่าผิดหวังแม้ถึงขนาดนี้บอร์ดบริหารของผียังคงให้การสนับสนุนนายใหญ่ชาวโปรตุเกสรายนี้ทำงานต่อไปโดยเขายืนยันว่าไม่คิดจะล้มเลิกระบบ 3-4-3 เด็ดขาดทั้งที่พาทีมชนะเกมพรีเมียร์ลีกแค่ 9 จากทั้งหมด 32 นัดในครั้งนี้เท่านั้นเองนะเท่าที่ผ่านมาแมนยูถูกสื่อลือกับกุนซือหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งแกเรต เซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษรวมไปถึงโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นายใหญ่ทีมคริสตัลพาเลสโดยกระทั่งล่าสุดบิลสื่อเมืองเบียร์ระบุเลยนะว่าท็อปโมเลอร์วัย 14 ปีสนใจที่จะเข้ามากุมบังเหียนแมนยูเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นเป็นสาวกเรดอาร์มี่มาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว เพราะนี่ความฝันของผมก็คือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะ พวกเขาเป็นสโมสรที่พิเศษ ผมเห็นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนที่ผมพ่อของผมคลาสเป็นโค้ชของที่นี่ มันทำให้ผมมีความผูกพันกับสโมสร ท็อปโมเลอร์ก็ได้กล่าวในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ